สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับมาร์คและแบมแบมวันที่ สอง ธันวาคม มาร์คได้มาสตรีมเกมบน Twitch ที วี และมีแฟนคลับถามมาร์คว่าที่ไปเกาหลีมาครั้งล่าสุดได้เจอกับ member บ้างไหม มาร์คก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าผมส่งข้อความไปในกลุ่มแชทว่า yo ฉันกลับมาแล้วนะ เจบีก็ตอบกลับมาว่าโอ้ฉันยังอยู่ที่ชิลีอยู่เลย แล้วตอนนั้นผมก็ว่าจะไปเจอกับแบมแบมกับยองแจ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปเจอกับพวกเขา
I messaged in the group chat. I was like, yo, I'm back. Who has time? And then J B's like, oh, I'm still in Chile. <laughs> And then I was supposed to meet up Bam Bam and Youngjae too. Um, but yeah, didn't didn't get to see them.
จากนั้นก็มีแฟนคลับได้นำวิดีโอที่มาร์คพูดมาแชร์บนทวิตเตอร์พอแบมแบมเห็นก็เข้ามาเม้นบอกว่า ก็เพราะพี่บอกว่าจะไปนอนไง แล้วก็มีแนบอีโมจิตามภาพเลย นี่ก็คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันที่เกาหลีนะคะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ